เมื่อ Mirror Thailand สัมภาษณ์คุณโยชิรินรดา หรือหมอเกต ตัวแม่ตัวมารดาตัวสูตินารีจาก The Intern หมอมือใหม่ ซึ่งมีบทความข้อคิดที่น่าสนใจมากๆ ไปชมกันเลย การที่คุณโยชิได้รับบทหมอเนี่ยเธอบอกว่าทรานสามารถทำอาชีพได้หลากหลาย แต่แม้ปัจจุบันภาพของทรานในสื่อไทยจะเปิดกว้างขึ้น แต่ก็ไม่ได้กว้างมากเท่าที่ควร ทุกครั้งเวลามีคนติดต่องานเข้ามาจะเงินเยอะเงินน้อย คุณโยชิก็จะถามเสมอว่าตอนจบเป็นยังไง โดนเหยียดไหม ผู้ชายวิ่งหนีไหม พอรู้ว่าเป็นทรานส์หรือผู้ชายจะตกใจเสียงไหม ผู้ชายจับโป๊ได้แล้วต้องทิ้งเราไปไหม ถ้าบทดีต่อให้ราคาไม่สูง คุณโยก็จะไปเล่นให้ หากเป็นการส่งเสริม LGBTQ บวก สังคมไทยเป็นสังคมบูลลี่ ไม่ว่าทรานจะหน้าตาแบบไหนก็โดนบูลลี่ได้สักทาง และอาจไม่ถูกยอมรับเป็นผู้หญิงอยู่ดี ทุกวันนี้มีคนคอมเมนต์เราว่ายังไงก็เป็นผู้ชาย ฉันเป็นผู้หญิง ยังไงฉันก็ชนะคุณ หรือการที่คุณโยแทนตัวเองว่า woman เขาก็จะพิมพ์ว่า you are still man มันจึงไม่ใช่แค่ว่าสวยตามมาตรฐานแล้วจะไม่โดนบูลลี่ ถ้าเป็นไปได้คุณโยชิก็อยากจะใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงเต็มตัวที่ได้สิทธิ์ต่างๆ แบบที่ไม่ต้องไปคว้ามาในต่างประเทศ คือถ้าเราไม่ได้ชอบฝรั่ง เราจะไม่มีสิทธิ์เป็นผู้หญิงจริงๆเหรอ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะทุกคนนะ อ่ะแล้วทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อย